สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง อั้มขนลุกกับนางเอกแม่เบี้ยตัวจริง ชาวเน็ตลงมติสวยกว่านาว ใกล้ลงจอเต็มทีแล้วสำหรับละครแม่เบี้ยทางช่อง 7 HD งานนี้ผู้จัดอย่างพี่เอ ศุภชัย โปรโมทแบบรัวๆ รวมทั้งโพสต์คลิปล่าสุดที่เจ้าตัวลงทุนนำ costume ของสาวนาวไปสวมใส่แหวกว่ายน้ำในสระว่ายน้ำเรียกเสียงฮากระจาย งานนี้ชาวเน็ตกดไลค์พร้อมทั้งแห่แซวบอกนี่สินางเอกแม่เบี้ยตัวจริง แถมยกสวยกว่านาวที่รับบทเมขลาอีก แต่ในด้านซุปตาร์อั้มพัชราภาขอเข้ามาหย่อนเม้นสั้นๆ แต่แอบจุกเบาๆว่าขนลุก